ค่ะอุปกรณ์ที่ เค เจ ใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเชือกฟอกนะคะ ตัวนี้เดี๋ยว เค เจ จะขึ้นไว้ให้นะคะว่า เค เจ ใช้ทั้งหมดกี่กรัมนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเข็ม เค เจ จะใช้เบอร์ ห้าทับศูนย์ นะคะ ก็จะมีกรรไกร แล้วก็ตัวคั่นลายเข็มเก็บปลายไหมนะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัวป้ายแท็กนะคะ ส่วนใครไม่มีไม่ใช้ก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ ยังไงแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการถักกันเลยนะคะ โอเคค่ะ เริ่มต้นนะคะ เราก็จะพัน slip knot แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆถักโซ่ขึ้นไปทั้งหมด สี่สิบหก โซ่นะคะ ค่ะนี้หลังจากที่ เค เจ ถักนะคะ จนครบ สี่สิบหก โซ่แล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะ ส่วนใครที่อยากได้ไซส์เล็กกว่าก็ให้ถักจำนวนที่เพื่อนๆต้องการนะคะ ความกว้างความยาวที่เพื่อนๆต้องการให้ลงจำนวนเลขคู่นะคะ ส่วนใครที่อยากได้ยาวกว่าหรือว่าใหญ่ไซส์ใหญ่กว่าของ เค เจ ก็ให้ถักเพิ่มโซ่ขึ้นไปนะคะ ให้ลงเป็นจำนวนเลขคู่เหมือนกันเลยนะคะ หลังจากนั้น เราจะเริ่มตรงฐานกระเป๋ากันนะคะ แถวที่หนึ่ง เราจะถักโซ่ขึ้นไปหนึ่งโซ่ค่ะ หลังจากนั้นเราจะถัก X นะคะ ลงไป ในหลักถัดไปนะคะ ลงไปในหลักที่สองตรงนี้ อันนี้โซ่หนึ่งที่เราถักไว้นะคะ เราจะถักลงในโซ่ที่สองนะคะ แบบนี้ เราจะถัก X ทั้งหมด สี่สิบหก X นะคะ นี่นะคะ เราจะถัก X นะคะ มาจนถึงหลักสุดท้ายตรงนี้เลยนะคะ จะได้ สี่สิบหก X นะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้หลังจากที่เราถัก X นะคะ ครบ สี่สิบหก X แล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะ ต่อไป แถวที่สองนะคะ เราจะเริ่มต้นด้วยการถักโซ่ขึ้นไปสามโซ่ค่ะ สอง สาม แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นพลิกชิ้นงาน แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้เราถัก X นะคะ ลงไปในหลักที่สองนะคะ อันนี้หลักที่หนึ่ง หลักที่สองนะคะ เอ่อ ให้เราถัก F นะคะ หนึ่ง สอง ตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะ อย่าลืมมาร์กตรงโซ่ที่สามตรงนี้ไว้ด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมือใหม่นะคะ แนะนำให้มาร์กไว้นะคะ แบบนี้ นี่นะคะ ต่อไปเราก็จะถักโซ่สอง หนึ่ง สอง เว้นสองหลัก ถัก F ลงไปในหลักที่สาม ถักอีกหนึ่ง F ลงไป ก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่ ต่อไปเหมือนเดิมเลยค่ะ ถักโซ่ขึ้นไปสองโซ่ หนึ่ง สอง เว้นสองหลัก ถักสอง F ลงในสองหลักถัดไป หนึ่ง F สอง F ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ เค เจ จะถักให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถักโซ่ขึ้นไปสองโซ่ เว้นสองหลัก หนึ่ง สอง หลังจากนั้นถัก F ลงในหลักที่สาม หลังจากนั้นถักอีกหนึ่ง F ลงในหลักถัดไป แบบนี้นะคะ นี่ เราจะถักแบบนี้นะคะ มาจนถึงหลักสุดท้ายเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ เมื่อถักเสร็จแล้วนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้เลย นี่นะคะ เราจะได้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ชุดนะคะ ถ้าใครอยากได้ใหญ่กว่านี้นะคะ ให้ถักเพิ่มขึ้นไปสี่โซ่นะคะ ถ้าใครอยากได้เล็กกว่า กว่าของ เค เจ นะคะ ก็ให้ตัดไปสี่นะคะ ทีละสี่ สี่ แบบนี้นะคะ โอเค แถวที่สามนะคะ เราจะถักโซ่ หนึ่ง พลิกชิ้นงาน หลังจากนั้นเราจะถัก X ลงไปในหลักแรกตรงนี้นะคะ แล้วเราก็มาร์กไว้นะคะหลังจากนั้นให้เราถัก X ลงไปในหลักถัดไปตรงนี้นะคะ พอมาถึงตรงนี้นะคะ ให้เราถัก สอง X ลงใน ลงในช่องตรงนี้นะคะ หนึ่ หนึ่ง สอง แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นถักเหมือนเดิมเลยค่ะ ถัก X ลงไป นี่นะคะ พอมาถึงช่องตรงนี้นะคะ ให้เราถัก สอง เอ็กซ์ นะคะ หนึ่ง สอง แบบนี้นะคะ เราจะถักแบบนี้นะคะ มาจนถึงฝั่งนี้เลยนะคะ X สุดท้ายเราจะถักลงในโซ่ที่สามที่เรามาร์กไว้ตรงนี้ อันนี้คือ X สุดท้ายนะคะ รวมทั้งหมดแล้วจะต้องได้ สี่สิบหก X นะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ นี้หลังจากที่เราถักเสร็จแล้วนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ เราจะถักให้ครบ สี่สิบหก X นะคะ เสร็จแล้วประมาณนี้เลย ต่อไปเราไปดูแถวที่สี่กันเลยนะคะ เริ่มต้นนะคะ อันนี้เราก็จะถักแพทเทิร์นซ้ำกันแล้วนะคะ แถวที่สี่เราก็จะถักเหมือนแถวที่สอง แถวที่ห้าเราก็จะถักเหมือนแถวที่สามนะคะ เราจะยึดแพทเทิร์นแถวที่สองและสามแบบนี้นะคะ ถักขึ้นไปสลับกัน แต่เดี๋ยว เค เจ จะถักให้ดูอีกหนึ่งชุดนะคะ โดยการถักโซ่ขึ้นไปสามโซ่นะคะ แบบนี้ หลังจากนั้นพลิกชิ้นงานนะคะ แล้วก็ให้เรามาร์กไว้เหมือนเดิมเลยนะคะ ตรงโซ่ที่สามตรงนี้นะคะ แบบนี้ หลังจากนั้นให้เราถัก F นะคะ ลงไปในหลักที่สอง อันนี้หลักที่หนึ่ง ลงไปในหลักที่สองนะคะ แบบนี้ หลังจากนั้นให้เราถักโซ่สอง แล้วก็เว้นสองหลัก หนึ่ง สอง ถัก F ลงในหลักที่สาม ถักอีกหนึ่ง F ลงไปในหลักถัดไป แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นถักโซ่สอง เว้นสองหลัก ถัก F ลงในหลักที่สาม ถักอีกหนึ่ง F ค่ะ ลงในหลักถัดไป นี่นะคะ ถักออกมาแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลย เราจะถักซ้ำกันนะคะ ไปจนสุดแถวเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่ถักเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะ เห็นไหมแพทเทิร์นมันก็จะซ้ำกันแล้วนะคะ อันนี้ ต่อไปเรามาดูแถวที่ห้ากันนะคะ อันนี้แถวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แถวที่ห้านะคะ เริ่มต้นเราก็จะถักโซ่หนึ่ง พลิกชิ้นงาน แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้เราถัก X ลงไปในหลักแรกตรงนี้นะคะ แล้วเราก็มาร์กไว้เหมือนเดิมเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะถัก X ลงไปในหลักถัดไปตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะถัก สอง เอ็กซ์ ลงไปในช่องตรงนี้นะคะ แบบนี้ หลังจากนั้นให้เราถัก สอง เอ็กซ์ ลงแบบนี้นะคะ นี่ เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ เราจะถักแบบนี้นะคะ มาจนถึงฝั่งนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ นี้หลังจากที่เราถักเสร็จแล้วนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะ เราจะได้ทั้งหมด สี่สิบหก เอ็กซ์ นะคะ แบบนี้ ต่อไปเราจะถัก same pattern นะคะ ก็คือเราจะถัก อ่า pattern เดิมนะคะ โดยยึดหลักแถวที่ สี่ แล้วก็แถวที่ ห้า นะคะ ต่อไปเราก็จะถัก อ่า แบบนี้นะคะ ถัดไปหลังจากนั้นเราก็จะถัก X นะคะ เราจะถักแบบนี้ขึ้นไปนะคะ โดยยึด pattern อ่า แถวที่ สี่ แล้วก็แถวที่ ห้า ถักขึ้นไปนะคะ จนได้ขนาดความกว้าง หรือว่าความสูงที่เพื่อนๆต้องการนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนที่ เค เจ ถักได้จำนวนตามที่ เค เจ ต้องการแล้วนะคะ ค่ะ นี้หลังจากที่ เค เจ ได้จำนวนความสูงที่ เค เจ ต้องการแล้วนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้ทั้งหมด สิบเจ็ด แถวนะคะ นี่ถ้าจะนับเป็นชุดก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ชุดนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ ขนาดจะอยู่ที่ประมาณ ความกว้างจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ เซนติเมตรครึ่งนะคะ ประมาณนี้ ส่วนฝั่งนี้จะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ เซนติเมตรนะคะ ถ้าเป็นนิ้วก็จะอยู่ที่ เก้า นิ้วครึ่งนะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะอยู่ที่ ห้า นิ้วครึ่ง ประมาณนี้เลย ต่อไปเราจะขึ้นตัวกระเป๋ากันแล้วนะคะ เริ่มต้นให้เพื่อนๆมาร์กตรงหลักสุดท้ายนี่ไว้ก่อนเลยนะคะ แบบนี้นะคะ หลังจากนั้น ให้เรานะคะถัก X นะคะ ลงไปในช่องตรงนี้นะคะ สอง เอ็กซ์ อันนี้เราก็มาร์กไว้นะคะ แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะถักอีก หนึ่ง เอ็กซ์ นะคะ ลงในช่อง ตรงนี้ หลังจากนั้นเราก็จะถัก ตรงนี้นะคะ หนึ่ง สอง แบบนี้ นี่ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ เราจะถักทั้งหมด สามสิบ เอ็กซ์ นะคะ ในส่วนฝั่งตรงนี้โดยการเราจะถักตรงช่องนี้นะคะ ตรงช่องตรงนี้ สอง เอ็กซ์ แล้วพอส่วนตรงนี้เราก็จะถัก สอง เอ็กซ์ ตรงช่องตรงนี้ก็ สอง ก็คือ สอง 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 แบบนี้นะคะ ทั้งหมดจะได้ สามสิบ เอ็กซ์ นะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะนี้หลังจากที่ เค เจ ถักนะคะ จะออกมาประมาณนี้เลยค่ะ อันนี้ก็จะได้ทั้งหมด สามสิบ หลักนะคะ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เอ่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ นะคะ นี่เราก็จะได้ สามสิบ หลักแบบนี้นะคะ หลังจากนั้น ฝั่งนี้ เราก็จะ เริ่มถักนะคะ ลงไปตรงช่องตรงนี้นะคะ นี่ ถัก X ลงไปนะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เราจะถักทั้งหมด สี่สิบหก x นะคะ เราจะถัก x ให้ได้ สี่สิบหก x นะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ นี้หลังจากที่เราถักครบ สี่สิบหก x แล้วนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้เลย ส่วนฝั่งนี้เราก็จะถัก สามสิบ x นะคะ แล้วฝั่งนี้เราก็จะถัก สี่สิบหก x แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งหลังจากที่เราถัก วนรอบตรงนี้แล้วนะคะ เดี๋ยว เค เจ จะขึ้นไว้ให้นะคะว่า แต่ละฝั่งถักทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ จะได้ง่ายสำหรับเพื่อนๆด้วยนะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ นี้หลังจากที่เราถัก X นะคะ จนรอบแล้วนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆนะคะ ตัด ปลายไหม แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึง ตรงนี้ออก แล้วก็ใช้เข็มเก็บปลายไหมนะคะ แบบนี้ หลังจากนั้นปกติแล้วเราจะถักซีเลื่อนห่วงตรงนี้ใช่ไหมคะ แต่ทีเนี้ยถ้า เค เจ อะร้อยลงไปตรงนี้ มันก็จะเป็นหลักเกินมานะคะ ดังนั้นแล้วให้เพื่อนๆนะคะ สอดเข้าไปในหลักที่สอง อันนี้หลักที่หนึ่ง อันนี้หลักที่สองนะคะ สอดเข้าไป แล้วก็เอาตัวกั้นลายนี้ออก แบบนี้นะคะ ตรงนี้มันก็จะมาแทนตรงหลักที่หนึ่งนะคะ ตัวหลักมันก็จะไม่เกิน เราก็จะไม่งงนะคะ ชิ้นงานมันก็จะออกมาแบบนี้ นี่นะคะ หลักมันก็จะแทนกัน อันนี้จะเป็นหลักแรก อันนี้หลักสุดท้าย แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็เก็บปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะ แบบนี้ ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเริ่ม ตัวกระเป๋า ตัว body มันนะคะ เริ่มต้นเลย อันนี้จำได้ไหมคะที่เพื่อนๆร้อยเป็นหลักสุดท้าย ตรง ตรงนี้นะคะ ที่ปิด ปิดจบงานนะคะ เราจะเริ่มนับถอยหลังไป หนึ่ง สอง เราจะเริ่มจากตรงนี้นะคะ สอดเข็มเข้าไปนะคะ หลังจากนั้น แบบนี้นะคะ แล้วก็ถักโซ่ขึ้นไปสามโซ่ แบบนี้ แล้วก็มาร์คโซ่ที่สามไว้เหมือนเดิมเลย แบบนี้นะคะ หลังจากนั้น ถัก F นะคะ ลงในหลักถัดไป แบบนี้ หลังจากนั้นถักโซ่สอง เว้นสองหลัก หนึ่ง สอง ถัก F ลงในหลักที่สาม แบบนี้ ถักอีกหนึ่ง F ลงในหลักถัดไปค่ะ แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นถัก สอง F อ่า ถักโซ่สองนะคะ แล้วก็เว้นสองหลัก ถัก สอง F ลงในสองหลักถัดไป หนึ่ง สอง โซ่สอง เว้นสองหลัก ถัก สอง F ลงในสองหลักถัดไป นี่นะคะ เราจะถักแบบนี้นะคะ วนรอบชิ้นงานเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงตอนที่เกือบถึงสุดท้ายแล้วนะคะ ค่ะนี้หลังจากที่เราถักนะคะ วนรอบแล้วนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ นี่ พอมาถึงสุดท้ายตรงนี้เห็นไหมคะว่ามันจะเหลือสองหลักสุดท้ายพอดี เราก็ถักโซ่สอง หลังจากนั้นเราก็จะถัก C ลงตรงนี้นะคะ ตรงโซ่ที่สามที่เราได้มาร์กไว้นะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ นี่ ต่อไปแถวถัดไปนะคะ เราก็จะขึ้นโซ่หนึ่ง หลังจากนั้นถัก X ลงในหลักเดิมที่เราถัก C ไว้นะคะ นี่ แบบนี้นะคะ แล้วก็มาร์กไว้เหมือนเดิม แบบนี้ หลังจากนั้นเราก็ถักอีก หนึ่ง x ลงในหลักถัดไป หลังจากนั้นเราจะถัก สอง x นะคะ ลงในช่องตรงนี้ หนึ่ง สอง พอมาถึงตรงนี้นะคะ เราก็จะถัก x ลงไปนี่นะคะ เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้ ก็เหมือนเดิมค่ะ ถัก สอง x ลงไปในหลัก ลงในช่องตรงนี้ หลังจากนั้นก็ถัก สอง x นี่นะคะ เราจะถัก x นะคะ วนรอบจนมาถึงหลักสุดท้ายตรงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะค่ะ นี้หลังจากที่ เค เจ ถัก X นะคะ วนรอบแล้วเดี๋ยว เค เจ จะขึ้นไว้ให้นะคะ ว่าทั้งหมดวนรอบอันเนี้ยจะได้กี่ x นะคะ หลังจากนั้นเราก็ถัก C เลื่อนห่วงกับที่เราได้มาร์กไว้นะคะ แบบนี้ หลังจากนั้นเราก็ถัก แพทเทิร์นเดิมเลยนะคะ ก็ตามแถวด้านล่างตรงนี้นะคะ เราจะถักแพทเทิร์นเดิมก็คือสอง สองแถวตรงนี้นะคะ ถักสลับขึ้นไปนะคะ จนได้ขนาดความสูงที่เพื่อนๆต้องการนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะนี้หลังจากที่ เค เจ ถักจนได้จำนวนความสูงที่ เค เจ ต้องการแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ เค เจ ถักอยู่ทั้งหมด สามสิบสาม แถวนะคะ ใครอยากได้ใหญ่หรือว่าสูงกว่านี้ก็สามารถเพิ่มแถวขึ้นไปได้นะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ ประมาณ ยี่สิบหก เซนติเมตรนะคะ ประมาณนี้ อันนี้จะเป็นก้นกระเป๋านะคะ นี่ เดี๋ยวไปเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะถัก X นะคะ เพิ่มไปอีกสองแถวนะคะ ก็คือถักเหมือนเดิมเลยนะคะ เราจะถักโซ่หนึ่ง หลังจากนั้นเราก็จะถัก X ลงไปนะคะ วนรอบแบบนี้เลย ลงในทุกๆหลักแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เราจะถัก X นะคะจำนวนสองแถวนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ นี้หลังจากที่เราถัก อ่า F นะคะ X นะคะจำนวนเพิ่มขึ้นไปอีกสองแถวนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้ หลังจากนั้น เค เจ จะตัดปลายไหมนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้เข็มเก็บปลายไหมนะคะ เราจะร้อยแบบเดิมนะคะ แบบที่ก่อนหน้านี้ที่เราได้เคยร้อยไว้นะคะ ก็คือเราจะสอดเข้าไปในหลักที่สองนะคะ ถ้าเราสอดเข้าไปหลักที่หนึ่งอะค่ะ หลักมันก็จะเพิ่มขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะสอดเข้าไปหลักที่สองแบบนี้นะคะ นี่ ตัวนี้มันก็จะมาแทนตัวหลักที่หนึ่งนะคะ แล้วก็สอดเข้าไป นี่นะคะ เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะ นี่ หลังจากนั้นเราก็สอดเก็บปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาถักตัวสายกระเป๋ากันนะคะ เราจะถักทั้งหมดสองเส้นนะคะ เดี๋ยว เค เจ จะขึ้นตัวอย่างให้ดูนะคะ แล้วก็เพื่อนๆไปตักถักตามกันนะคะ โอเคค่ะ เริ่มต้นนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ เว้นปลายไหมไว้สักประมาณหนึ่งนะคะ เผื่อที่จะเย็บนะคะ หลังจากนั้น slip knot ส่วนของ เค เจ ตรงนี้นะคะ เค เจ เอ่อ ถักทั้งหมด หนึ่งร้อยหก โซ่นะคะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะคะ ว่าอยากได้ความสั้นหรือว่าความยาวประมาณไหนนะคะ ถ้าอยากได้ประมาณของ เค เจ ก็ถักทั้งหมด หนึ่งร้อยหก โซ่นะคะ แต่เนี้ย เค เจ จะถักเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ เค เจ จะถักไปทั้งหมด สิบ โซ่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นี่นะคะ อย่าลืมนะคะว่าตัวนี้ของ เค เจ เค เจ ถักทั้งหมด หนึ่งร้อยหก โซ่นะคะ หลังจากที่เพื่อนๆได้จำนวนที่เพื่อนๆต้องการแล้วนะคะ หลังจากนั้นถักโซ่ขึ้นไปอีกหนึ่งโซ่นะคะ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆถัก X นะคะ โดยถักด้านหลังแบบนี้นะคะ ตรงด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ ถัก X แบบนี้นะคะ ปกติเราจะถักด้านหน้าแบบนี้ใช่ไหมคะ ให้เราถักด้านหลังแบบนี้ นี่นะคะ หลังจากที่เราถักครบจำนวน อ่า หนึ่งร้อยหก เราจะถักทั้งหมด หนึ่งร้อยหก x นะคะ นี่ประมาณนี้ หลังจากนั้นเราจะถักเพิ่มอีกแถวหนึ่งโดยการถักโซ่หนึ่ง พลิกชิ้นงาน แล้วก็ถัก X ลงไปเหมือนเดิมเลยค่ะ ลงไปในทุกๆหลักนะคะ แบบนี้นะคะ หลังจากที่ถักครบสองแถวแล้วนะคะ เราก็ถักโซ่หนึ่ง พลิกชิ้นงาน หลังจากนั้นเราจะถักซีเลื่อนห่วงค่ะ แบบนี้นะคะ นี่นะคะ หลังจากที่ได้แบบนี้แล้ว เราก็ถักโซ่หนึ่ง ปิดงาน แล้วก็ตัดปลายไหม เก็บปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะ เราจะถักทั้งหมดนะคะ สองชิ้นแบบนี้นะคะ ตัวนี้ของ เค เจ นะคะ ความยาวจะอยู่ที่ประมาณ ตัวนี้ความยาวจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบ เซนติเมตรนะคะ นี่ เราจะถักทั้งหมดสองเส้นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาแบ่งฝั่งกันนะคะ เพื่อที่จะใส่สายตรงนี้นะคะ นี่ เพื่อที่จะเย็บสายเข้าด้วยกัน แบบนี้นะคะ นี่ โดยการเราจะยึดฝั่งนี้นะคะ ฝั่งที่เราเริ่มต้นงานแล้วก็จบงานตรงนี้นะคะ เราจะยึดตรงนี้ หลังจากนั้น ให้เพื่อนๆนะคะ นับไปทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หลังจากนั้นมาร์กหลักที่สิบเอ็ดไว้นะคะ นี่ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันเลยนะคะ นี่ทั้งสองฝั่ง แบบนี้ หลังจากนั้นเราก็จะเย็บ ตัวนี้นะคะ เข้าด้วยกัน แบบนี้ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะ